สวัสดีค่ะ ดีมทิติพรขันตะค่ะ จากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรีกาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะดีมจะพาเที่ยวชมค่ะ ที่ดิน เจ็ดไร่ หนึ่งงาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ ติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนสาธารณะถึงสองด้านเลยค่ะ แล้วก็มีวิวภูเขาด้วยนะคะ ภูเขาลูกนี้คือเขาเขียวนะคะ ด้านหลังเขาเขียวคือโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มค่ะ ที่ดินเราก็เป็นแปลงนี้เลยนะคะ ติดถนนสาธารณะถึงสองด้านเลยค่ะ ตอนนี้ดิมยืนอยู่ตรงด้านหน้าของที่ดินนะคะ ที่ติดถนนลาดยาง ส่วนด้านข้างของที่ดินนะคะ ติดถนนหินคุกค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ เมตรด้วยกันค่ะ หลักเขตคือตรงนี้เลยนะคะ ที่มีหลักเขตตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลียบไปตามถนนลาดยางเลยนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ ห้าสิบ เมตร น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ ห่างจากถนนสายหลักนะคะ หมายเลข สี่ศูนย์สองสี่ เพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ที่ดินอยู่ตำบลเตาปูน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ สามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ที่ดินเป็นโฉนดนสสี่จ คุดแดงเลยนะคะ แปลงเราก็คือแปลงนี้เลยค่ะ ที่ต้นอ้อยกำลังเล็กๆอยู่นะคะ หลักเขตก็ครบทุกจุดเลยค่ะ ติดคลองซอยสาธารณะด้วยนะคะ ถึงสองทางด้วยกันค่ะ เดี๋ยวดิมพาเดินชมบริเวณรอบๆนะคะ แถวนี้บรรยากาศดีค่ะ เป็นแหล่งชุมชนนะคะ ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานเลยค่ะ เหมาะที่จะขุดโคกหนองนานะคะ หรือว่าจะเป็นบ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะ ด้านข้างของที่ดินตรงนี้นะคะ ติดถนนหินคุก ถนนหินคุกสาธารณะค่ะ แล้วก็เป็นติดกับคลองซอยด้วยนะคะ ฝั่งทางนี้ค่ะ ติดถนนหน้ากว้างเลยนะคะ อยู่ที่ สองร้อย สามสิบ เมตรด้วยกันค่ะ คลองซอยตรงนี้นะคะ ล้อมรอบถนนถึงสองทางด้วยกันเลยค่ะ ล้อมรอบที่ดินเลยนะคะ ช่วงนี้เขากำลังปิดน้ำกันอยู่ เดี๋ยวเริ่มทำนาสักช่วงประมาณสิงหาค่ะ น้ำก็จะเต็มคลองชลประทานคลองซอยเลย มีเพื่อนบ้านนะคะ ตลอดเส้นทางมายังที่ดินเลย วันนี้ดิมก็พาชมบรรยากาศบริเวณรอบๆที่ดินแปลงเจ็ดไร่หนึ่งงานกับ ยี่สิบเอ็ด ตารางวาค่ะ มีรถผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลยนะคะ ที่ดินเราก็เป็นแปลงโล่งกว้างเลยค่ะ แถวนี้ไม่มีฟาร์มไม่มีโรงงานเลยนะคะ อากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวดิมพาเดินชมด้านในของที่ดินนะคะ แถวนี้ก็ดินดำด้วยค่ะ ท่านใดที่มองหาที่ดินขุดโคกหนองนาอยู่นะคะ แปลงนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ ห่างจากกรุงเทพนะคะ เริ่มที่สายใต้ใหม่มายังที่ดินเราเพียง เก้าสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ จากตัวอำเภอโพธารามค่ะ มายังที่ดินเราอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้คือดินที่อยู่ในที่ดินเรานะคะ นี่เลยค่ะ ดินดำเลยนะคะ เป็นดินร่วนเลยค่ะ เป็นดินดำร่วนๆแบบนี้เลย ปลูกอะไรก็ขึ้นนะคะ ดินลักษณะแบบนี้ ที่ดินเราอยู่ในเขตชลประทานด้วยนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะ เพราะเป็นที่ราบ ด้านในที่ดินตรงดงไม้ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบ่อน้ำอยู่หนึ่งลูกค่ะ อยู่ในที่ดินเรา ที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านด้วย ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดิน แปลงสวยๆ ลักษณะแบบนี้อยู่นะคะ ลองนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด สอง สี่ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีได้เลย ที่ดินอยู่ในเขตชลประทานนะคะ ถนนหินคลุกสาธารณะตรงนี้ก็เลียบไปตามถนน เลียบไปตามที่ดินเราเลยนะคะ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ เมตรด้วยกันค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ น้ำประปา ไฟฟ้าพร้อมเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ติดถนนถึงสามด้านด้วยกันนะคะ ด้านหลังของที่ดินก็ติดถนนสาธารณะเหมือนกันค่ะ แล้วก็ติดคลองซอยด้วยค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ เป็นเพื่อนบ้านก็มาปลูกเป็นบ้านตากอากาศกันค่ะ แล้วก็มีวิวเขา ที่ดินเราก็อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านด้วย เห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ดินของเรานะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นคลองซอยนะคะ เป็นคลองปูนค่ะ ลมพัดเย็นสบายเลยนะคะ มีวิวภูเขาด้วย หรือว่ามองหาที่ดินจัดล็อกนะคะ หรือว่าจะปลูกบ้านตากอากาศ ปลูกต้นไม้นะคะ หรือว่าจะขุดโคกหนองนาค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมด้วยนะคะ นัดชมได้ทุกวันเลยวิวภูเขาแบบนี้เลยค่ะ ดิมทวนอีกครั้งนะคะ ที่ดิน เจ็ดไร่หนึ่งงาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวาค่ะ ตำบลเตาปูน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่ดินเป็นโฉนด ติดถนนสาธารณะถึง สาม ด้านด้วยกันนะคะ ในที่ดินมีบ่อน้ำด้วยกัน หนึ่ง บ่อค่ะ ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ นัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ สำหรับวันนี้นะคะ ดีมจบการรีวิวที่ดินเพียงเท่านี้ค่ะ ใครผ่านมาที่ราชบุรี แวะชมนัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ